เราตำน้ำพริกกันนะคะมื้อนี้อั่นในครกนี่อั่นมีพริกหยวกเนาะค่ะ มีหอมมีกระเทียมเนาะค่ะ อันนี้ก็มีปลาเราสิมาป่นปลากันเนาะค่ะ อันนี้คืออั่น น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ของแม่เรียน ไอ้ของผู้ใดของ ของแม่เรียนค่ะ ก็แซ่บอยู่เดะค่ะ ปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ เราก็มาตำ ตำพริกให้ละเอียดเนาะค่ะ ป่นปลาเนาะค่ะ ป่นแห้ง ป่นแห้งกัน เพราะว่ามันเอาเผ็ดบ่ได้ เพราะว่า อั่นแม่ใหญ่มาเลาก็มักกินคือกับแม่ใหญ่รินค่ะ มักกินแกงหน่อไม้ มักกินอุหน่อไม้เนาะค่ะ เลาเป็นคนจีน แต่ว่าเลามักกินอาหารอีสาน เลาว่าอาหารอีสานลาวเรามีรสชาติเนาะค่ะ แม่รินก็เลยจัดให้เลาซะ เฒ่าเนาะ มันก็อยากกินแนวแซ่บแซ่บเนาะค่ะ ก็สิตำพริกให้มันละเอียดก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่เราสิส่งใส่ปลาเนาะค่ะ ละเอียด ป่นปลาเช้านี้เนาะค่ะ ก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ แม่รินก็ใส่ปลาที่เราอั่น ที่เราทอดไว้เนาะค่ะ แม่ใหญ่รินทอดเอา เพราะว่าบ่มีเตาย่างเนาะค่ะ แต่ ก็เลยใส่น้ำมันน้อยน้อยก็เลยทอดเอาไปอังในกระทะนั่นแหละค่ะ เว้าง่ายง่าย เราก็มาโขลกให้เข้ากันเนาะค่ะ ค่ะ เราก็เติมปลาร้าไปจักหน่อยเนาะค่ะ ปลาร้า เพราะว่าในปลาร้านี่ อั่น ในปลาร้านี่มันมีผงนัวแล้ว แม่ใหญ่รินสิบ่ใส่ผงนัวลงไปเนาะค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ พอให้มันหอมปลาร้าเนาะค่ะ แล้วเราก็โขลกให้เข้ากัน ความหอม โอ้ หอมเด้บัดนี้ อยากเข้าแล้วเนาะ อันนี้คือป่นแห้งค่ะ บ่ได้ใส่น้ำเนาะค่ะ ป่นแห้ง คุยข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะแม่ใหญ่รินมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเจ้าเพราะว่า กินข้าวเหนียวหลายมื้อติดกันแล้วก็เลย อาอาการบ่ย่อยเนาะค่ะเพราะว่าด้วยที่เราเป็น ผู้สูงวัยแล้วเนาะค่ะเป็นผู้สูงอายุผู้สูงวัยแล้วก็เลยเป็นวัยสวเนาะค่ะก็เลย ระบบการย่อยมันก็เลยเลยยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะไปเราไปกินข้าวกันเนาะค่ะมาค่ะมากินข้าวนำกันกับป่นป่นปลาป่นแห้งเนาะค่ะในเช้านี้ค่ะหวัดดีค่ะ